พาใจเข้าวัด เสียงแห่งธรรมนำชีวิต ขอเชิญท่านสาธุชนผู้สนใจในธรรม ร่วมฟังธรรมโดย พุทโธโลยี สำนักพิมพ์พระพุทธศาสนาประกาศ ร่วมจรรโลงพระพุทธศาสนาเพื่อสร้างสรรค์สังคม พระธรรมสิงหบุราจารย์ หรือหลวงพ่อจรัญ ฐิตธมฺโม ได้แสดงธรรมให้ข้อคิดแก่สาธุชนทั้งหลาย ดังนี้
พอนะข้าวเรารวมตำราได้มีสติดีนะเห็นเดินมาแล้ว ไอ้สติแล้วมันจะบอกเลยคนนี้ ตั้งแต่ปลายผมขึ้นลงปลายเท้าปลายเท้าตั้งแต่เบื้องต่ำปลายผมลงไปเบื้องบนปลายเท้าขึ้นมาพับ คอมพิวเตอร์ตีแหละคนนี้นิสัยเป็นอย่างนี้แล้วมานี่ต้องการอะไร เราจะบอกออกมาเป็นขั้นตอน มีประโยชน์ในการโลกียปัญญาด้วยเมื่อมีประโยชน์ในทางโลกุตตรปัญญาด้วย มีประโยชน์ทางโลกคืออยู่รวมกันในหมู่สัตวโลกจะได้แก้ไขปัญหาในโลกมนุษย์ และคนอยู่รวมกันมีแต่ปัญหาคนแปลว่าปัญหาแปลว่ายุ่ง แต่เรามีโลกุตระคือสติสัมปชัญญะมนุษย์ละภาวนาแล้ว นั่นแหละตรงนั้นเนี่ยแก้ปัญหาชีวิต เรียกว่าสภาพชีวิต เรียกว่ากฎแห่งกรรมชีวิต
สนับสนุนโดย น้ำมะนาวสำหรับปรุงอาหารตรารวมรส โรงงานน้ำปลาฉั่วฮะเส็ง ตราหอยหลอด สัพพะทานัง ธัมมะทานัง ชินาติ การให้ธรรมะเป็นทาน ย่อมชนะการให้ทั้ง